10-Minute Talks นะคะ วันนี้ EP ที่ 2 แล้วนะคะ โอเค วันนี้มีคำถามมาเหมือนเช่นเคยนะคะ ถามว่า Audiobook กับ Podcast ความต่างกันไหมและต่างกันยังไงนะคะ ตอบให้เลยนะคะว่าตัว Audiobook กับ Podcast มีความแตกต่างกันนะคะ มันแตกต่างกันยังไง อ่ะ เนี่ยครูคีโอจะตอบให้เลยนะคะ ก็คือว่า Audiobook ก็คือหนังสือเสียงนะคะ ก็เป็นเหมือนกับการอ่านหนังสือให้กับคุณฟัง แล้วก็เนื้อหาที่ผ่าน Audiobook เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาของหนังสือหรือว่า Pocket Book ในเล่มนั้นๆเลยเนี่ยอย่างเช่นว่าคุณมีหนังสือเล่มนี้อ่ะ Pocket Book เล่มนี้นะคะโซกราติสนะครูคีโอจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็คือว่าการเอาหนังสือหรือ Pocket Book 1 เล่มตัวนี้แหละ มาอ่านให้คุณฟังเลยแล้วก็ผ่านลงในแพลตฟอร์มออนไลน์ที่สามารถแชร์ได้นะคะ โอเค อย่างเช่นนะคะ ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเนี่ยคุณก็เปิดมา ก็คือเป็นเหมือนเปิดมาหน้าแรก ก็จะเริ่มอ่านเลยนะคะ Record เสียงก็ถูก Record อัดไป เนี่ยก็จะบอกว่าการมีชีวิตอยู่เท่านั้นไม่พอ หากควรมีชีวิตอยู่เป็นอย่างดีนั่นแหละ จึงถือได้ว่าสำคัญที่สุด เปโตโอเคนี่นะ แล้วก็ถัดมาคุณโซกราติสก็เกิดเมื่อปีพศ 73 แล้วก็ blah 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 ก็อ่านให้คุณฟัง ก็อ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนจบเล่มนี้เลย นี่เขาเรียกว่า Audio Book นะคะ แต่เราต้องดูด้วยว่าเขามีลิขสิทธิ์ไหม ถัดมาก็คือ Podcast Podcast เนี่ยก็จะเหมือนเป็นการเล่าเรื่องราว พูดคุยในเรื่องราวต่างๆ สั้นๆ ถ้าคุณนึกไม่ออกก็ให้เปรียบเทียบหรือว่านึกถึงเหมือนรายการวิทยุเนี่ยที่เขามาพูดมาเล่า แล้วก็ตัว podcast เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นเรื่องราวต่างๆ เป็นตอนต่างๆ สั้นๆ เป็นหัวข้อชัดเจน และสรุปก็คือตัว Audio Book กับ Podcast มีความต่างกันแน่นอนนะคะ ก็คือตามนี้นั่นเลย โอเคค่ะ ถ้าสมมติว่าใครมีคำถามเรื่องอะไรเกี่ยวกับออนไลน์ คุณสามารถ inbox เข้ามาถามครูคีโอได้ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ 10 Minute Talks วันนี้ไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้า 10 นาทีมีคำตอบ วันนี้ไปก่อนแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบาย